สวัสดี สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านทุกคนนะคะ วันนี้แวะมา ป่ารกหน่อย ดูมะนาวค่ะ ไม่ได้มาหลาย นานแล้ว อันนี้ไม่ได้ดูแลนะคะ มะนาวดกมาก อันนี้กำลังออกดอก สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านทุกคนนะคะ วันนี้ยายพรแวะมาบ้านสวน บ้านใน ดูมะนาวค่ะ ลูกกำลัง ดกมากเลย ไม่ได้ดูแลค่ะ ปล่อยทิ้งไว้ นี่เหลืองแล้ว แล้วเก็บแล้ว นี่ค่ะ นี่ค่ะ ใบร่วงหมด <laughs> ไม่ได้น้ำ ใบร่วงหมด วันนี้พาเพื่อนๆมาในสวนรกๆหน่อยนะคะ นี่เป็นผักชีใบเลื่อยนะคะ ผักชีใบเลื่อย เป็นดอกหมดแล้ว ไม่ได้ดูแลแต่เขาก็ยังเกิดให้นะคะ เนี่ย นานทีมาทีไม่ได้มาดูแลไม่ได้รดให้ นี่เป็นผักชีใบเลื่อยค่ะ ขอบคุณทุกกำลังใจที่แวะ นี่เป็นตะเภานะคะ วันนี้ยายพรจะเก็บตะเภา ตะเภา ยอดสวยๆ นี่เป็นมันเบอร์รี่ มันเบอร์รี่กำลังติดผล เนี่ยผลของเขา เนี่ย ผลมันเบอร์รี่ เก็บใบตะเภาค่ะ เพื่อน อุ้ย เดี๋ยวนะ เขาสุกหมดแล้วผักปัง ป่ารกมาก อันนี้เป็นผักชยานะคะ ผักชยาแก่แล้ว นู่น ต้นสูงริบลิ่ว นี่ตะเภา ข่ายังอยู่นะคะ ยายพรไม่ได้เข้ามา นานแล้วค่ะ แห้งเหี่ยวหมดแล้วก็ป่ารกมาก <laughs> เพื่อน วันนี้พาเพื่อนมาลุย